วันนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงอาหาร
ไม่ต้องบอกว่าเราอยู่ร้านน้ำปั่นประจำ
มึงมาถ่ายใกล้หน้าคุณดู
ร้านอะไรคะ
ร้านเมรัตค่ะ เห็นทุกอนู
วันนี้สั่งอะไรวันนี้สั่งอะไร
ชาเย็น
สั่งอะไร
ชานม
ใครสั่งนมชมพู
อีอ้วน
บุลลี่อ่ะ จ่ายตังค์ให้ด้วย
อันนี้จ่ายสองแก้วนะคะ
ไม่อยากถ่ายติดคนอื่นเลย เดี๋ยวกูโดน พี ดี พี เอ บอกพี่ที่ไหน
ต้องรอนไหม รอไหน
ไม่รอ
ทำไมไม่รอ
ข้าว
อื
เดินขึ้นทางนี้
อะไร
เดินขึ้นทางนี้
ไม่เอาไม่ให้
เดินขึ้นทางนี้
ทางนู้นค่ะ
ทางนี้ค่ะ
ไม่ค่ะทางนู้นค่ะ กูโดนตบขึ้นมาทำไง บอ กูว่าเป็นผู้ใดเหี้ย ทำอะไร
กินชาเย็นค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อีห่า
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์อะไร
ไม่มี
กูจะเอาอะไรไปลง
มึงไม่ถ่ายหน้าตัวเองเหรออีนี่
กูถ่ายแล้ว เออเดิน
มึงว่าหนากูเหี้ยบ่
ขึ้นอาคารเรียนไม่เหี้ยสวย
หนากูเหี้ยวะ
และอีกคนบอก คนบอกจะของนาเหี้ยนะคือสวยมากเลยเลยคนบอกจะของงาม ความลื่นล้ม ทางเพศ
อีเตยใส่
Say hi
เมื่อยน้ำมันแห้งเสียแต่ละมือแต่ละเว้นในไทยแต่ขีบอก บอกแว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 กแตก
วอล์กแวกรายการไหม ตั้งชื่อรายการว่าวอล์กแวก
บอกวันที่สามจากการมาโรงเรียน
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าปานแล้วมึงก็ซุ่มหอดคนผู้ดังหมด
ได้เหรอ
มันมีคนมาเบิ่งอยู่บ่ล่ะ
สัมภาษณ์ มีคนดูช่องตั้งยี่สิบคน ไม่รู้
อีหน่อยเดี๋ยวหันนะสู้
บุญบั้งไฟที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
แลเบิดแลยี่แลแห้งแลก็เก่า
ดูแทบไม่ออกเลย
เคยรถมาหามึง
อันนั้นรถรับส่งเพื่อนนะคะ
ดีแล้วมึงใส่เสื้อสีเขียว
เออว่ะ
มีการมาเออมาบอก
อ๋อเสือ
เอาเป็นอย่างพนักงานคือบ่ใส่เสื้อสีเขียว เคยไปแม่ก็จะขาดพนักงาน
มันมาเก็บขยะอยู่บ้านกูได้สู
แฟนมึงน่ะผู้หนึ่ง แฟนมึงหอยอยู่ท้ายรถนะ
เขาเป็นอย่างแฟนมึงอะแหละเกรงใจ
วันนี้เราจะอัดเพลงซิงเกิลใหม่กับชมพู่นะคะ
เนี่ย
อันนี้คือนักร้องค่ายเรานะคะค่ายอย่างวะค่ายค่ายเพลงเขาซื้ออย่างอีบุ
สลักสลัก
ยุบยุบยับแบนบ่มือนะ
หยวบยาบ
อ๋อยวบยับแบนนะคะ ติดตาม
ใครเป็นแดนเซอร์
นี่เด้แดนเซอร์ แดนเซอร์มีผู้เดียว
มึงมือนั่นอันมือนั่นพี่ก็เจ้ามันล่ำบุญบังไฟเลื่อนเนาะก็เจ้ามาแต่พนมไพร เพิ่นมาเพิ่นสิตั้งโรงเรียนเองก็ครูเอาเหมาสองคน
รถขยะมาเทขยะนะคะเหม็นมาก กินน้ำปั่นแล้วอร่อยมาก รู้สึกดีปะ สดชื่นเลยนอนมา
ขยะ
ต้นขยะห่าน
ไอ้เหี้ย ข้างนอก
น้ำตาอะไรเนี่ยตอนที่สวยเนี่ย
เหม็นมากเข้าไปในห้องยิ่งเหม็น ก็แม่นมือที่อีดาวบาบน้ำ
กูว่าทุกมือค่ะ
ขอขอจบวอลเข้านี้นะคะ ตอนนี้เหม็นมากเลย ตัดที่ไปดิ